วิญญาณตามติด หรือ Insidious เป็นเรื่องราวที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่ายในชีวิตของครอบครัวแลมเบิร์ตที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ที่ดูอบอุ่นและสมบูรณ์แบบ จอช แลมเบิร์ตผู้เป็นพ่อเป็นครูสอนหนังสือที่มักจะวุ่นวายอยู่กับการทำงาน รีไนแลมเบิร์ตผู้เป็นแม่เป็นนักแต่งเพลงที่พยายามเลี้ยงดูบุตรชายสามคนอย่างดีที่สุด บุตรชายคนโตชื่อดาวตัน เด็กชายที่มักจะถูกพบว่าจ้องมองไปในความว่างเปล่าอย่างเงียบงัน และวาดภาพสยองขวัญที่ดูเหนือจินตนาการ ในคืนแรกของการเข้าอยู่ ดาวตันที่ได้ยินเสียงประหลาดบนชั้นสอง จึงตัดสินใจปีนขึ้นไปสำรวจอย่างเงียบๆ และที่นั่นเอง ดาวตันได้พบกับเงาดำที่ชวนให้หวาดกลัว ก่อนที่เขาจะส่งเสียงเรียกให้พ่อกับแม่มาช่วยเขา หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ดาวตันเข้าสู่อาการโคม่านอนหลับไปไม่ตื่นขึ้นมา แม้แต่หมอไม่สามารถหาคำอธิบายทางการแพทย์ใด ๆ ได้เลย ชีวิตของครอบครัวแลมเบิร์ตก็เปลี่ยนไปสู่ความสยองขวัญทันทีหลังจากนั้น รีไนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติในบ้านอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเสียงแปลก ๆ ที่ดังขึ้นมาอย่างไม่มีที่มาที่ไป เงาดำที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วที่ปลายทางเดิน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงกระซิบอันชั่วร้ายที่ดังขึ้นผ่านเครื่องมือสื่อสารของลูกน้อย รีไนยังได้เห็นร่างของหญิงแก่คนหนึ่ง ที่ปรากฏตัวอย่างชัดเจนในบ้านหลายครั้ง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีใครอยากเจอในบ้านใหม่แน่นอน เธอพยายามพูดคุยกับจอชเกี่ยวกับความผิดปกติเหล่านี้ แต่จอชซึ่งเป็นคนมีเหตุผลและไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ พยายามปัดป้องทุกอย่างและโทษว่ามันเป็นเพียงผลกระทบจากความเครียดและอาการโคม่าของดาวตัน แต่เหตุการณ์ก็ทวีความรุนแรง จนยากจะมองข้าม เมื่อรีไนได้เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่เปลของลูกน้อย หรือแม้แต่ตอนที่เธอได้เฝ้าดาวตัน เธอนั้นได้เปิดผ้าห่มขึ้นแล้วเห็นรอยมือสีแดงที่ไม่เหมือนของมนุษย์ เธอจึงตัดสินใจพาครอบครัวย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที โดยหวังว่าการหนีจะช่วยให้เรื่องราวสยองขวัญเหล่านี้จบลง แต่ในโลกของผี การย้ายบ้านไม่ใช่คำตอบเสมอไป น่าเสียดายที่หลังจากย้ายเข้าบ้านใหม่ ความผิดปกติก็ยังคงตามมาหลอกหลอนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงลากเก้าอี้ และการปรากฏตัวของวิญญาณก็ยังคงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนทำให้รีไนต้องยอมรับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้าน แต่อยู่ที่ลูกชายของพวกเขาดาวตันนั่นเอง ลอเรนแลมเบิร์ตแม่ของจอชซึ่งเป็นผู้เดียวที่เชื่อเรื่องราวของรีไนได้แนะนำให้เธอติดต่ออิลิสเรเนียผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณที่เคยช่วยเหลือครอบครัวแลมเบิร์ตมาแล้วในอดีต อิลิสเรเนียผู้มาพร้อมกับทีมงานสองคนคือสเปคและตักเกอร์ ผู้บันทึกปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ได้ทำการสำรวจดาวตันและพบความจริงที่น่าตกใจ ดาวตันไม่ได้อยู่ในอาการโคม่าทางการแพทย์ แต่เขากำลังเดินทางออกนอกร่างกายด้วยความสามารถที่เขาได้รับสืบทอดมาจากจอชพ่อของเขา ซึ่งเป็นความสามารถในการเดินทางทางจิต หรือที่เรียกว่าการถอดจิต ดาวตันผู้ไร้ประสบการณ์ ได้เดินทางไปไกลเกินไปสู่มิติที่เรียกว่า The Further หรือโลกอื่นที่ว่างเปล่า มืดมิดและเต็มไปด้วยวิญญาณที่หลงทาง วิญญาณเหล่านั้นต่างต้องการร่างกายของดัลตันเพื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และที่น่ากลัวที่สุดคือดัลตันถูกหมายหัวโดยปีศาจซึ่งเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายและมีพลังอำนาจมากที่สุดในโลกนั้น มันคือตัวที่ทำให้ดัลตันตกลงมาจากเก้าอี้ในคืนแรก และมันคือตัวที่กำลังครอบครองร่างที่ไร้จิตวิญญาณของดัลตันอยู่ในโลกจริง อีลิสเปิดเผยกับจอชว่าเขาเองก็มีความสามารถในการถอดจิตเช่นกัน และในวัยเด็กจอชก็เคยถูกตามหลอกหลอนด้วยวิญญาณของเจ้าสาวชุดดำหรือพาร์เกอร์เครนผู้เป็นฆาตกรต่อเนื่องในอดีต แต่จอชได้ถูกอีลิสช่วยให้ลืมความสามารถและประสบการณ์สยองขวัญทั้งหมดไป เมื่อเห็นว่าปีศาจเริ่มควบคุมร่างกายของดัลตันมากขึ้น และพยายามฆ่าคนในครอบครัว อีลิสจึงตัดสินใจที่จะให้จอชเป็นผู้เข้าไปใน The Further หรือก็คือโลกของวิญญาณ เพื่อช่วยเหลือลูกชายของเขา เพราะจอชมีความสามารถตามธรรมชาติ และเป็นหนทางเดียวที่จะนำดัลตันกลับมาได้ จอชที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้มาก่อน ตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อลูก จอชถอดจิตเข้าสู่ The Further ซึ่งเป็นโลกที่มืดมิดโดดเดี่ยวและหนาวเหน็บ เขาตามรองรอยของวิญญาณต่างๆ ไปจนถึงรังของปีศาจ ซึ่งเป็นห้องสยองขวัญที่มีหุ่นเชิดและอุปกรณ์ทรมานอยู่เต็มไปหมด จอชเผชิญหน้ากับปีศาจตนนั้น และต่อสู้เพื่อพาดัลตันกลับมา นี่คือการผจญภัยที่ไม่มีใครอยากมีในชีวิตจริง ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางกลับร่างกายของตัวเอง จอชก็ถูกวิญญาณของเจ้าสาวชุดดำเข้ามาขัดขวาง และพยายามโจมตีเขา แต่จอชก็ใช้พลังจิตเพื่อต่อต้านมันและพาดัลตันกลับคืนสู่ร่างกายของตัวเองได้ในที่สุด ดัลตันตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าอย่างปลอดภัย และทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี แต่ความสยองขวัญที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เมื่อจอชและดัลตันกลับมาสู่โลกจริง อิลิสเรเนียก็เข้าไปพูดคุยกับจอชเป็นการส่วนตัว จอชกล่าวขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตลูกชายไว้ และในขณะที่เขาหันหลังไป อิลิสก็รู้ทันทีว่าบางอย่างผิดปกติ เธอคว้ากล้องถ่ายรูปของสเปกซ์และถ่ายรูปจอชเอาไว้ ทันใดนั้นจอชก็โกรธจัดและเข้าบีบคออิลิสอย่างรุนแรง ก่อนที่เธอจะสิ้นไทย เธอก็ได้เห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในรูปภาพที่เธอเพิ่งถ่ายไป ภาพถ่ายนั้นแสดงให้เห็นใบหน้าของพาร์เกอร์เครน เจ้าสาวชุดดำที่กำลังจ้องมองอย่างอำมหิตจากภายในร่างกายของจอชแลมเบิร์ต ซึ่งเป็นสัญญาณว่าวิญญาณชั่วร้ายนั้นไม่ได้เพียงแต่เข้ามาขัดขวางแต่ได้สลับตัวและครอบครองร่างกายของจอชตั้งแต่ตอนที่เขากำลังเดินทางกลับสู่โลกจริงแล้ว จอชแลมเบิร์ตที่ยืนอยู่ตรงหน้ารีในตอนนี้จึงไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป แต่เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และความสยองขวัญในครอบครัวแลมเบิร์ตคือเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงในค่ำคืนนั้นเอง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ